แพรรี่ ไพรวัลย์ฝากข้อความให้คิดถึงแม่นก แม่ของอาจารย์น้องไนซ์ แพรรี่ ไพรวัลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังจบรายการโหนกระแส ฝากข้อความถึงแม่นก แม่ของอาจารย์น้องไนซ์ที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้ หลังจบรายการโหนกระแสกับประเด็นดราม่าอาจารย์น้องไนซ์ที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกออนไลน์ โดยล่าสุดแพรรี่ ไพรวัลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุข้อความถึงแม่น้องไนซ์ว่า พระอนาคามีเนี่ยคุณสมบัติเฉพาะข้อหนึ่งในทางธรรม คือท่านสามารถละอุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่านทางกายและทางใจได้อย่างเด็ดขาดค่ะ แต่ลูกคุณยังกระโดดเป็นลิงเป็นค่างตามประสาเด็กอยู่เลย ยังพูดเรื่องเท็จว่าพระพุทธเจ้าเกลียดดอกไม้สีเหลืองอยู่เลย แบบนี้เอาอะไรมาอนาคามีก่อน และโดยข้อธรรมะนะคะ ผู้ที่มาจากพรหมโลก เช่นพระอนาคามี รังเกียจการถูกต้องตัวสตรีค่ะ แต่ลูกคุณยังจิ้มนิ้วใส่ผู้หญิงอยู่เลย นี่ก็ไม่สอดคล้องกับข้อธรรมละ อย่าว่าแต่จะเป็นถึงพระอนาคามี พระโสดาบันก็ไม่เฉียดแล้วลูกคุณเนี่ย เพราะพระโสดาบันมีข้อหนึ่งก็คือ ต้องละศีลพจน์ปามาสได้อย่างเด็ดขาด วันนั้นดิฉันยังเห็นลูกคุณเอาพวงมะลิไว้พระพิฆเนศอยู่เลย อันนี้มันพุทธส่วนไหนวะ ที่สำคัญสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ ภาวะหรือความเป็นพระอริยบุคคลเนี่ย มันถูกอธิบายไว้อย่างครบถ้วนชัดเจน โดยพระพุทธเจ้าที่เป็นสัพพทัญญูแล้วค่ะ มีพุทธวจนะรับรองคุณสมบัติ และภูมิธรรมของพระอริยบุคคลชั้นนั้นๆ ว่าเป็นอย่างไร คือมันตรวจสอบได้ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณหรือใครจะอธิบายโดยส่งเดช หรือบอกว่ามีแต่คนที่เข้าถึงเท่านั้นที่พูดได้ มันตลกค่ะเจ๊ เรื่องนี้มันผิดตรงไหนรู้ไหมคะ มันผิดตรงที่พอเด็กพูดอะไร แล้วพ่อแม่ก็ไปรับรองคำพูดของเด็กว่าถูกต้องทั้งหมด ไปรับรองพฤติกรรมแปลกๆ ที่เด็กทำว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ไปเสียหมด แบบนี้ใช้ไม่ได้เลยค่ะ พ่อแม่เนี่ย เวลาได้เห็นหรือได้ยินลูกพูดอะไร ทำอะไรแปลกๆ ถ้าตัวเองไม่มีความรู้ ก็ควรไปสอบถามเอาจากผู้รู้นะคะ จะได้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกัน จะได้นำกลับไปสอนลูกใหม่ ให้ลูกมีความรู้และความเข้าใจที่ถูกทาง พ่อแม่ที่ดีควรเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่พ่อแม่ประเภทที่โบยทุกอย่างให้ลูก แถมเถียงแบบข้างๆขู่ๆไปเรื่อย